ประวัติโดยย่อสามเณรชัยยุทธทองถนอม สามเณรชัยยุทธทองถนอม เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 ตรงกับปีชวด ณ บ้านเลขที่ 24/1 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี บิดาชื่อนายณัฐพงษ์ทองถนอม มารดาชื่อนางฉันทนาฤทธิ์เขียว ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว สามเณรชัยยุทธทองถนอม ได้เข้ารับการศึกษาสายสามัญที่โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงจบมัธยมถึงจบประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล ได้มาเป็นเด็กอุบาสกแก้ววัดป่าเลไล ต่อจากนั้นได้มาบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดป่าเลไล โดยมีพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลี สะอิ่งสิรินันโท เปรียญธรรม 8 ประโยค ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล สามเณรชัยยุทธทองถนอม เมื่อบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนแล้ว ก็ได้พระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณโมลีได้นำไปฝากไว้กับเจ้าคุณพระศรีทวัฒเมธี เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะกรุงเทพมหานคร จนกระทั่งสอบได้เปรียญธรรม2ประโยค และเปรียญธรรม3ประโยคโดยลำดับ สำหรับชั้นเปรียญธรรม3ประโยคนั้น เทียบเท่ากับวุฒิทางโลกคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งสามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชน โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ได้เข้ารับการศึกษาที่วัดราชบูรณะจนได้จบหรือ